คุณกำลังมองหาอดีตที่ยังหายใจอยู่กลางมหานครแห่งนี้ใช่หรือไม่ ที่นี่ไม่ใช่แค่ย่านเก่า แต่คือ มรดกพันล้านของคนจีนโพ้นทะเลที่รอการค้นพบ ตลาดน้อยเกิดขึ้นจากการขยายตัวของสำเพ็งในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อการค้าเฟื่องฟู ชาวจีนที่เพิ่งอพยพมาใหม่ จึงขยับขยายลงมาทางใต้ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเรียกย่านการค้าแห่งใหม่นี้ว่า ตะลักเกีย ซึ่งเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยน แปลว่า ตลาดน้อย หลักฐานแห่งศรัทธา ศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนฮกเกี้ยน ศาลเจ้าโจวซือกง ศาลเจ้าโรงเกือก เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดในการนำเสนอรากเหง้าของชาวจีนฮกเกี้ยนในตลาดน้อย ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานองค์เทพเจ้าโจวซือกง พระหมอ และถือเป็นศาลเจ้าจีนที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทย สร้างพุทธศักราช 2347 นอกจากนี้ยังมีบ้านจีนโบราณที่ยังมีชีวิต ดังเช่น บ้านโซเฮงไถ่คฤหาสน์จีนโบราณอายุกว่า 200 ปี ที่ยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิม โดยมีการออกแบบบ้านแบบจีนโบราณซานเหอหยวน หรือบ้านที่มีขอดลานโล่งอยู่ตรงกลางเพื่อรับแสงและอากาศตามหลักฮวงจุ้ย แสดงถึงภูมิปัญญาในการสร้างบ้าน นอกจากนี้ยังมีคริสตังตลาดน้อย แสดงถึงความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนาในอดีต วัดการหว่าจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์กลุ่มแรก ๆ ในพื้นที่ ทั้งชาวโปรตุเกส ยวน และจีนคริสตัง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับชาวจีนในพื้นที่อย่างกลมกลืน ตลาดน้อยไม่ใช่แค่ย่านท่องเที่ยว แต่คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ที่สะท้อนความสามารถในการปรับตัวของคนไทยเชื้อสายจีน นี่คือเรื่องราวของความยืดหยุ่น การรักษาและการค้นพบคุณค่าในสิ่งที่เก่าแก่ ถ้าคุณอยากสัมผัสกรุงเทพที่แท้จริง ที่นี่คือจุดเริ่มต้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ก่อนที่เสียงเคาะเหล็กและรอยยิ้มของอดีตจะเลือนหายไปตลอดกาล